สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ช่องข่าวสีสันข่าวดาราเช่นเคยนะคะ เราพบกันอีกครั้งกับวันนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ สำหรับข่าวในเช้านี้ที่จะนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันก็จะเป็นข่าวของโยเกิร์ตณัฐชานะคะ เปิดโพสต์โยเกิร์ตณัฐชาเคลื่อนไหวล่าสุดแบบนี้หลังดีเจพีเคพูดเรื่อง return ล่าสุดโพสต์แบบนี้เป็นผู้หญิงที่หลายคนต่างให้กำลังใจและชื่นชมความ strong กันอย่างมากมายสำหรับโยเกิร์ตณัฐชา หลังหย่าร้างกับอดีตสามีพีเค ซึ่งปัจจุบันหนุ่มพีเคมีข่าวร้อนกับนางแบบต่างประเทศทำเอาหลายคนจับตามองความเคลื่อนไหวของโยเกิร์ตอย่างมาก ล่าสุดวันนี้วันที่ สิบ พฤษภาคม สาวโยเกิร์ตเคลื่อนไหวโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพสุดชิลสวยดูแพงพร้อมแคปชั่นเด็ดระบุว่า หากปราศจากความสง่างามของหัวใจแล้วก็ไม่มีความสง่างามอีก ทำเอาแฟนคลับแห่กดไลค์และคอมเมนต์ชมกันอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ ก็ต้องยอมรับและชื่นชมในความสง่างามและ strong ของสาวโยเกิร์ตนะคะ ไม่ว่าเธอจะเจอมรสุมอย่างไรเธอก็ผ่านมาได้อย่างสง่างาม และเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันของเธอแล้วนะคะ ที่เธอจะมีความสุขและขอให้เธอพบแต่สิ่งดีๆ และคนที่จริงใจกับเธอนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ